ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
นี่ยายซูซี่ เธอคิดออกหรือยังยะ ว่าจะทำพานไหว้ครูเป็นรูปอะไรในวันพรุ่งนี้ ฉันคิดไว้แล้ว อะไร อย่าบอกนะว่าจะทำรูปแบบเดียวกับฉันน่ะ ฉันไม่ยอมจริงๆด้วย ฉันจะทำเป็นรูปโดเรมอน ตายยายซูซี่ เธอลอกความคิดฉัน ฉันก็คิดเอาไว้ในใจแล้วว่าฉันจะทำเป็นรูปโดเรมอน เธออย่ามาลอกฉันนะ คิดเองบ้างสิ นี่แอปเปิล ฉันจะไปลอกเธอได้ยังไงในเมื่อเธอคิดในใจอ่ะ ก็ใจมันตรงกันไม่รู้ล่ะ ฉันจะทำเป็นรูปโดเรมอน คอยดูนะ พานของฉันน่ะจะต้องสวยวิจิตรพิสดารกว่าเธอ ซูซี่ เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้พานของใครจะสวยกว่ากัน แน่นอนอยู่แล้ว พานโดเรมอนของฉันน่ะจะต้องสวยที่สุด เธออะอย่ามาแข่งกับฉันหน่อยเลย แอปเปิ้ล น้อย มาดูกันก็แล้วกัน ฉันน่ะจะทำให้สวยที่สุดให้สุดฝีมือเลย งั้นเรามาแข่งกันนะ พรุ่งนี้พานใครจะสวยกว่ากัน ได้เลย ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฉันจะแพ้ไม่ได้ ฉันจะต้องไปจ้างเขาทำ เอาให้สวยวิจิตรพิสดารไปเลยยายซูซี่จะได้ไม่ชนะฉัน เนี่ย ถ้าใครทำสวยนะ เพื่อนๆก็จะชอบ เพื่อนๆก็จะโหวตให้เป็นหัวหน้าห้อง ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ พรุ่งนี้พานโดเรมอนฉันจะต้องสวยที่สุด ทุ่มไม่อั้นเลย กี่ร้อยกี่พันฉันก็จะจ้าง สู้ฉันไม่ได้แน่ๆเลยยายซูซี่ วันไหว้ครู เราจะต้องตั้งใจทำเพื่อคุณครู เราจะทำเองสุดฝีมือเลย จะทำตั้งแต่ไปเก็บดอกไม้ที่สวนหลังบ้าน ออกแบบทำทุกอย่างด้วยตัวเอง จะได้สมกับที่คุณครูสอนเรามาตั้งนาน ให้ความรู้ เราจะต้องทำให้สวยที่สุดตั้งอกตั้งใจ ไปเก็บดอกไม้ก่อนนะเพื่อนๆ ซูซี่อ่ะรักคุณครูจะต้องทำให้ดีที่สุด ตาย พานของยายซูซี่สวยจังเลยอ่ะ นี่ขนาดฉันจ้างคนทำตั้ง 3,000 บาท ยังสวยไม่สู้พานโดเรมอนของยายซูซี่เลย เอายังไงดี ฉันไม่ยอมหรอกนะ เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม คอยดูเถอะ ฉันจะต้องแกล้งมัน ว้าย ฮื พานที่ฉันอุตส่าห์นั่งหลังขดหลังแข็งทำเกือบเที่ยงคืนเละหมดเลย <laughs> เอายังไงดีฉันไม่มีอะไรไปไหว้ครู ครูเจนจะต้องน้อยใจแน่ๆเลย ตาย น่าสงสารจังเลยซูซี่ ดูพานเธอสิ เละเป็นโจ๊กเลยอะ ว้าย ตายแล้ว น่าเกลียดจังเลย เธอจะหอบดินแบบนี้เหรอไปไหว้ครู ดูพานของฉันสิ ฉันทำด้วยตัวเองเลยนะ สวยไหม เธอแกล้งฉันน่ะ แอปเปิ้ล เธอขัดขาฉัน นี่อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันจะไปขัดขาเธอทำไม เธอน่ะซุ่มซ่ามมาชนขาฉันเอง เชอะ ฉันน่ะจะไปไหว้ครูแล้วนะ เธอน่ะจัดการกับพานเละเทะเละเทะของเธอคนเดียวเธออย่าไปแล้ว ฮือเอายังไงดี เอายังไงดีเนี่ย กราบคุณครูค่ะ โอ้โห พานสวยมากเลยนะจ๊ะ แอปเปิ้ล ขอบใจมากนะจ๊ะลูก ขอให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแบบนี้ทุกปีทุกปีนะจ๊ะ ค่ะครู หนูรักครูนะคะ แล้วพานเนี่ยหนูตั้งอกตั้งใจทำเลยค่ะคุณครู ขอบคุณมากจ้า กราบคุณครูค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะซูซี่ หนูต้องขอโทษคุณครูด้วยนะคะที่พานหนูเป็นแบบนี้ หนูตั้งอกตั้งใจทำมาให้ครูค่ะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย พานหนูล้มคว่ำไม่เป็นท่าเลยค่ะ โถเอ้ย ไม่เป็นไรหรอกจ้า พานจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ขอให้แค่ครูรู้ว่าซูซี่เต็มใจทำให้ครู ตั้งใจทำให้ครู ครูก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะ มันไม่สำคัญเลยสักนิดเดียว ต่อให้หนูไหว้โดยที่ไม่มีดอกไม้ธูปเทียน ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร ครูขอให้หนูตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่แบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะครู หนูรักครูนะคะ จ้า ตั้งใจเรียนนะจ๊ะซูซี่ เด็กๆทุกคนด้วยนะจ๊ะ ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อแม่ อย่าดื้อกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ โตขึ้นจะได้มีงานการที่ดีๆทำค่ะ